คือศูนย์เก้าเนี่ยบางขุนพรหมศูนย์เก้าเนื้อค่อนข้างจะมีหลากหลายโซนอ่ะเพราะว่า เขาโขกเนาะโขกเนื้อกันในวัด โขกกันเองกดพิมพ์มันเอง
นี่ไม่มีตายางเลยนะ
บางองค์ก็จะมีตายาง บางองค์ก็ไม่มีตายาง
ตอนนี้เขาสวย
ซึ่งข้อยุติมันก็ต้องดูที่พิมพ์ดูเนื้อนะดูแล้วก็ดูธรรมชาติ
โอ้อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ
สวยองค์นี้ถือว่าสวยถ้าไม่หักนะผมว่า ไปได้ไกล
อย่างนี้ก็ได้หลายหลายบาทอย่างเงี้ย
ก็ ที่เขาเล่นเล่นหากันอยู่มันก็หลักแสนอะบางขุนพรหมศูนย์เก้า อันนี้มันฐานคู่หูจุด ตอนนานๆทีครับถึงจะฟุกมา
อืม สวยนะพี่นะ
ครับโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าตั้งใจซื้อเลยเนี่ยโอกาสฟุกมันไม่มีอ่ะมันเป็นโอกาสฟุบนะฟุบมากกว่าฟุก
แต่ธรรมชาติเลยนะนะ
ธรรมชาติครับ
สวยพี่
เนี่ยดูง่ายบางขุนพรหมศูนย์เก้าแล้วเราดูอย่างเดียวเลยดูถ้าเราพอดูเนื้อได้ดูพิมพ์ได้เราดูการตัดอย่างเดียว
ตัดคอไป
เพราะพระเนี่ย
พระต้องหนาอย่างนี้หรือว่าไม่จำเป็น
เนื้อเราก็ต้องดูด้วยทุกอย่างมันต้องสมเหตุสมผลทั้งหมดเลย balance กันทั้งหมด ถ้าพระถอดพิมพ์มาเนี่ยเอาพระแท้มาถอดเนี่ยการตัดขอบข้างมันจะไม่มี ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามีการตัดขอบข้างในแสดงว่าพระกดออกจากพิมพ์ องค์นี้เป็นองค์หนึ่งที่ว่าดูง่ายดูง่ายมาก อย่างสมเด็จเนี่ยบางองค์อ่ะบางองค์ที่ลงกูน่ะจะยิ่งเป็นพระที่ทำให้เราดูง่ายมากถ้าเรามีทักษะบ้างสักหน่อยหนึ่งนะ
พระแท้ๆนี่ดูยังไงก็มีเสน่ห์นะ
ครับ เพราะความร้อนในเนื้อเนี่ยเนื้อพระมันปะทุนะเวลาอยู่ในกุใช่ไหมความร้อนสูงมากความร้อนต่ำมากอยู่ตั้งตลอดเวลาเป็นร้อยปีอ่ะมันจะเกิดปฏิกิริยาทางธรรมชาติของเขาแหละทางเคมีด้วย
อย่างนี้ที่พี่ตีไปไหนที่ไหนเนี่ยบางขุนพรหม
พิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์ของวัดระฆังเขาแต่ว่าเป็นพระสองคองแหละมาฝากกูบางขุนพรหม
อ๋อพระทองทอง
เป็นกูที่ถูกลักเปิด ก็คือเขาเรียกกูเก่า มันจะมีคราบ oxidizing มีการปะทุขึ้นมาเหมือนคล้ายๆผดอ่ะอันนี้ดูง่ายมาก แล้วเนื้อเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีมวลสารทุกอย่างเสมอไปบางทีแก่ปูนใช่ไหมเพราะสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ใช่เนื้อหาแบบพระโรงงานเนี่ยต้องเหมือนกันเป๊ะหมดเลย พันองค์ร้อยองค์ใช่ไหม คือพระหลวงพ่อกวยเนี่ยถ้าเรา พอมีข้อมูลความจริงนะถ้าเราศึกษามาบ้างล่ะ
ไปเจอแต่เนื้อดินแดงๆที่
ถ้าดินแดงแจ๋เลยนะเราต้องดูนะไม่มีเสน่ห์มันบางทีก็เป็นของทำเทียม
มันไม่มีเสน่ห์อย่างนี้มันไม่มีเสน่ห์นะ อย่างนี้มันมีเสน่ห์ อย่างนี้มันมีมวลสารมันเห็นนะนะ
ใช่
มีคราบน้ำว่านมีอะไร
ยุคเก่าๆเนี่ยจะเห็นอะไรต่างๆที่ท่านผสมเป็นเนื้อพระเยอะหลวงพ่อกวย
นี่มันมีคราบ
ท่านเป็นพระอาคมแก่กล้ามากนะ
มันมีคราบน้ำว่านด้วยนะนะ
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน มาพบกันอีกในเรื่องของการฝึกสมาธิ ไอ้ที่จะคุยในวันนี้นะครับก็เป็นประสบการณ์ เหมือนเดิมแต่เป็นประสบการณ์ที่บังเอิญไปตรงกับที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกไว้สอนเอาไว้ แต่ไม่มีในตำรานะครับก็เลยนำมาคุย เพราะว่าคนที่ฝึกสมาธิร้อยคนจะเจอสักเก้าสิบคน ถือต้องเจอแน่ๆมันเหมือนกับเป็นด่านนะครับเป็นด่านทดสอบจิตใจนะฮะโดนเทส มันจะมีอย่างนี้ครับในขณะที่เราฝึกสมาธิอยู่จิตที่ละเอียดสงบในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเกิดมีอาการเสียงดังสนั่นเลยครับเสียงดังสนั่นให้เราตกใจนะครับเหมือนเสียงปืนหรือเสียงระเบิดนะดังเหมือนดังอยู่ในหูเราเนี่ยหรือดังอยู่ไกลๆอะไรก็แล้วแต่ทำให้เราตกใจ ทีนี้ไอ้เสียงตรงนี้เราก็ต้อง เราก็ต้องระวังนิดนึงแต่ถ้าดังขึ้นมานะเมื่อดังขึ้นมาปั๊บเราไม่ต้อง หยุดทำสมาธิ ให้เราฝึกต่อไปเลยนะครับทำต่อไปอย่างสบายๆเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นการลองของเทวดาท่านท่านรู้ท่านรู้วาระจิตของเรา นะครับพอเห็นเราเริ่มจะสงบปั๊บท่านก็มาทดสอบเหมือนเป็นครู คอยเทสเราตลอดเวลานะฮะก็เป็นอันว่าเมื่อเราได้ยินเสียงแบบนี้แล้วเราก็ไม่ต้องตกใจนะและนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในระหว่างที่ฝึกสมาธิ เพราะทุกคนที่ฝึกจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆนะก็มาฝากกันเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะมาคุยเรื่องสมาธิก็ คุยเรื่องธรรมะอ่าไม่ใช่ครับคุยเรื่องพระนะครับคุยเรื่องพระก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเหมือนกันที่น้องๆมาขอความรู้ แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ช่วงเย็น ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้เอาเพียงสั้นๆนะครับเอาเพียงสั้นๆแล้วพบกันใหม่ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับสวัสดีครับ